สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่ ธรรมคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ กับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตัง ขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับ
ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสักครู่หนึ่ง การเจริญพระกรรมฐานแบบนี้เรียกกันว่าเจริญเพื่อปัญญาและวิชาสาม ซึ่งเป็นการปฏิบัติไม่เหมือนกับแบบสุขาวิปัสสโก ความจริงก็น่าจะจำไว้ด้วยว่าการเจริญพระกรรมฐานในพระพุทธศาสนานี่มีสี่แบบ คือหนึ่งสุขาวิปัสสโก ทำสมาธิกับปัญญาเรื่อยๆไปโดยไม่เห็นอะไรเลยจนกว่าจะได้อรหันต์ สำหรับเตวิโชคือวิชาสาม มีความรู้พิเศษเป็นหนึ่งได้ทิพยจักขุญาณ สามารถเห็นสวรรค์เห็นนรกเห็นผีเห็นเทวดาเห็นเปรตอสุรกายได้ แล้วก็ปุพเพนิวาสานุสติญาณสามารถระลึกชาติได้ อาสวัคยญาณสามารถทำกิเลสให้สิ้นไปได้เรียกขึ้นว่าวิชาสาม สำหรับด้านอภิญญานั้นก็มีการแสดงฤทธิ์ต่างๆได้มีหูเป็นทิพย์ มีแสดงฤทธิ์ทางใจเป็นต้น รวมความว่าได้อภิญญาหก มีการแสดงฤทธิ์ต่างๆเหาะเหินเดินอากาศเทมิตอะไรต่ออะไรต่างๆได้ทุกอย่าง และก็เหมือนกับวิชาสามคือสามารถระลึกชาติได้ด้วยเป็นมีทิพย์จักขุญาณได้ด้วยทำอาสวะกิเลสให้สิ้นไปได้ด้วย สำหรับส่วนที่สี่ที่เรียกว่าปริสันทิทายาน มีความรู้คมวิชาสามและปัญญาหกทั้งหมดแต่ว่ามีความเฉลียวฉลาดกว่า เมื่อทั้งสี่อย่างนี้มีการปฏิบัติไม่เหมือนกันสำหรับสุขาวิปัสสโกก็ทำสมาธิแบบเรียบๆโดยไม่เห็นหน้าไม่เห็นหลัง ไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาว่าไปตามกำลังของสมาธิและวิปัสสนา สำหรับวิชาสามจิตจะจับกสิณดวงใดดวงหนึ่งขึ้นมาแล้ว เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิก็ฝึกทิพยจักขุญาณ สำหรับอภิญญาหกที่ต้องทำกสิณ10อย่างให้ได้ฌานสี่ทั้งหมด แล้วก็ปฏิบัติไปแล้วฝึกในด้านอิทธิฤทธิ์ต่างๆสำหรับปฏิสัมภิทาญาณจะต้องปฏิบัติให้ถึงได้สมาบัติ8แล้วก็เจริญวิปัสสนาญาณในเมื่อจิตเข้าถึงพระอนาคามีจึงจะได้ปฏิสัมภิทาญาณ เมื่อการฝึกกรรมฐานก็ขอได้โปรดทราบไว้ด้วยตรงนี้เพราะว่าถ้าเราไปพบที่ไหนจะได้รู้ ว่าการปฏิบัติแบบที่เขาปฏิบัติกันแบบอะไร วิธีปฏิบัติที่เราปฏิบัติกันอยู่นี่เป็นวิธีบวกคือว่ามีวิชาสามกับปัญญาร่วมกัน แต่พ่อปัญญานี่นำมาอย่างเดียวคือมโนยิทธิที่เรียกกันว่ามีฤทธิ์ทางใจ ตอนขึ้นต้นเป็นขึ้นต้นด้วยกำลังของวิชาสาม เมื่อเคลื่อนไปถึงจุฬามณีได้อันนี้เป็นอภิญญาเป็นมโนยิทธิ ตอนขึ้นต้นเห็นว่าครูจะแนะนำให้ท่านตัดขันธ์ห้าบ้างนึกถึงบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง และจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ใกล้ๆเห็นพระพุทธเจ้าไหมเห็นเทวดาองค์นั้นไหมเห็นเทวดาองค์นี้ไหม เมื่อคำว่าเห็นในที่นี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เข้าใจไปซะก่อนด้วยนะที่ยังไม่ได้ คำว่าเห็นในที่นี้ ไม่ใช่เห็นในดวงตา ตอนนี้ขอทุกคนจงใช้สติสัมปชัญญะให้ดี อย่าลืมว่าเราหลับตาเสียแล้ว เมื่อคำว่าเห็นในที่นี้มันเป็นอารมณ์ของจิตเป็นทิพย์ คือเป็นความเห็นจากจิต ถ้าจิตของท่านเป็นทิพย์มากก็เห็นชัดมาก จิตของท่านเป็นทิพย์น้อยก็เห็นชัดน้อย รวมความว่าขณะที่เราเจริญสมาธิอยู่นี้ จิตของท่านว่างจากกิเลสมากจิตสะอาดมากมันก็เห็นมากเห็นชัด จิตสกปรกมากมันก็เห็นไม่ได้ไม่เห็นเลย ถ้าจิตสกปรกน้อยแต่ว่าสะอาดน้อยมันก็เห็นไม่ชัด จะเห็นชัดหรือไม่ชัดมีไอ้ความเห็นนี่เป็นความรู้สึกทางใจ อันดับแรกจะมีความรู้สึกเหมือน อันดับแรกจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเราลวงตัวเอง เรานึกเอาเองอาจจะเห็นเป็นอย่างนั้นไอ้เรื่องการสงสัยค่อยตัดไปเลยนะ ให้มั่นใจว่าขณะใดที่จิตเราอบรมสมาธิ จิตเราทรงสมาธิขณะนั้นกิเลสไม่มีเข้ามายุ่ง ความรู้สึกในขณะนั้นเป็นความรู้สึกที่ถูกต้องทั้งหมด ฉะนั้นเวลาที่ครูเข้าไปแนะนำท่านแต่ความจริงการฝึกแบบนี้เนี่ยเราก็ลัดคิวมากเกินไป สมัยก่อนการฝึกเขาไม่เข้าไปเคลียร์กันแบบนี้ จะได้เพียงแนะนำให้นิดๆหน่อยๆหรือว่าดูหนังสือกันเอาเองแล้วก็ฝึกฝนกันเอาเอง จะเป็นด้านสุขวิปัสสโกติวิโชชละปิญโยปฏิสัมภิทัปโตก็ตาม ไม่มีครูเขาก็ไปนั่งจำจี้จำชัย เขาแนะนำให้เราแล้วเราแค่เข้าใจแค่ไหนแล้วก็ไปทำตามนั้น ได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของเราครูเขาไม่ไปตามคำสอน แต่นี่เห็นว่าองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดามีพระมหากรุณาธิคุณให้สอนอย่างนี้ก็สอนตามนี้ แต่ว่าขอท่านที่ได้ไปแล้วนะอย่าปล่อยให้มันเสียใช่นะ ก็มีบางรายได้จากการฝึกกลับไปบ้านไม่ทำเกรงว่าเพราะมันไม่มีคนคุม นี่คนโง่ๆแบบนี้ก็มีแต่ว่าทางสำนักก็ไม่เสียดาย ทางสำนักถือว่าคาตาโรตถาคตาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าตถาคตเป็นเพียงผู้บอก ให้ไปแล้วได้ไปแล้วจะรักษาไม่ได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของท่าน ทางสำนักไม่มีการผูกพันใดๆทั้งสิ้นถือว่าให้แล้วก็แล้วกันไป ท่านจะดีหรือท่านจะชั่วก็เป็นเรื่องของท่านจะทรงไม่ได้ดีขึ้นไปหรือจะเสื่อมทรงก็เป็นเรื่องของท่าน เมื่อทางสำนักไม่ห่วง ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าให้เหมือนกับพ่อแม่ที่ให้สมบัติไปแล้วถ้าลูกปกครองไม่ได้ก็จะน่าตามไปสงสารเพื่อประโยชน์อะไร ไอ้คนที่เขาหามาให้เขาหาในความเหนื่อยยากเขาอุตส่าห์หามาได้แต่เราเป็นผู้รับเท่านั้นไม่สามารถจะรักษาได้ก็เป็นเรื่องของท่าน ต่อไปก็มาสร้างความเข้าใจในจุดแรกสำหรับที่ท่านปฏิบัติใหม่ หรือว่าเป็นปฏิบัติใหม่ก็ดีปฏิบัติเก่าก็ดี อารมณ์แรกที่เราจะเข้าฝึกสมาธิสิ่งที่มีความสำคัญจริงๆก็คือศีล เรื่องของศีลนี่นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปให้มันบริสุทธิ์ตลอดชีวิต ถ้าว่าศีลแล้วไม่บริสุทธิ์สมาธิมันก็ไม่ทรงตัวมันก็เสื่อม เมื่อสมาธิไม่ทรงตัวปัญญามันก็สลาย ในผลที่เราได้ไปมันก็ไม่มีเพราะว่า คำว่ามโนยิทธิคือฤทธิ์ทางใจหรืออภิญญานี่อภิญญานี่ไม่อยู่กับคนเลว อภิญญาแปลว่ารู้ยิ่งกว่าอารมณ์ปกติ อารมณ์ปกติเราไม่สามารถจะเห็นนรกได้ไม่เห็นเราไม่สามารถจะเห็นเปรตอสุรกายได้และผีได้เทวดาพรหมอะไรต่างๆเราไม่สามารถจะเห็นได้เราไม่สามารถจะไปได้ เมื่อเราทรงอภิญญาเรารู้ยิ่งกว่าจิตธรรมดาเราไปได้เราเห็นได้ เมื่อเราไปได้เห็นได้เพราะอาศัยอะไรเป็นเหตุ อันดับแรกก็ต้องมีศีลบริสุทธิ์ ฉะนั้นเรื่องของศีลนี่ขบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องทรงตลอดชีวิต อย่าถือความจำเป็นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ท่านก็มีโอกาสจะลงนรก ศีลข้อใดข้อหนึ่งก็ตามถ้าบกพร่องก็มีโอกาสลงนรก ในเมื่อเราเป็นสมบัติของนรกเราจะทรงอภิญญาได้ยังไงมันไม่ได้ อภิญญานี่เขาทรงไว้เพื่อเป็นเทวดาเป็นพรหมและปณิพาน ไม่ได้ฝึกอภิญญาเพื่อไปนรกฉะนั้นคนที่ศีลไม่บริสุทธิ์จึงไม่สามารถจะเข้าจุฬามณีเจดีย์สถานได้ ถ้าว่าเอื้อสมาธิจะพอใช้ได้ไปได้ก็เข้าจุฬามณีไม่ได้อันนี้เป็นเครื่องวัด ถ้าหากว่าใครศีลไม่บริสุทธิ์มาก่อนให้รีบตัดสินใจตั้งแต่เวลานี้ ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ ถ้าคนที่มีกำลังใจเข้าถึงพระอนาคามีจิตจะติดศีลแปดเป็นอารมณ์ เมื่อศีลบริสุทธิ์ดีแล้วเราก็ยังไปไม่ได้ ตอนนี้ก็ต้องระวังใจ ระวังใจคือว่าจะให้ยุ่งกับนิวรณ์ห้า ขณะที่เราจะทรงสมาธิจิต ตัดความรู้สึกความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเสียหมด อดใจไว้ประเดี๋ยวเดียวมันไม่ตาย ตัดสินใจว่าเราไม่ต้องการมันเลย ร่างกายของใครเราก็ไม่ต้องการ ร่างกายของเราเราก็ไม่ห่วง มันจะตายในเวลานี้ก็เชิญถ้าตายเวลานี้อย่างเลวที่สุดเราก็ไปเกิดในกามาวจรสวรรค์เป็นสวรรค์หกชั้น ถ้าอารมณ์เราดีนิดหน่อยใจเรียบที่เรียกกันว่าเป็นฌานเราก็เกิดเป็นพรหม ถ้าจิตของเราไม่นิยมโลกธรรมหมายความไม่นิยมโลกีวิสัยเห็นว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ ความเป็นเทวดาและพรหมพักทุกข์ชั่วคราวไม่แน่นอน องค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัสว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เราต้องการนิพพาน แต่ขณะที่ท่านหลายตัดสินใจว่าร่างกายนี้ไม่มีความหมายสำหรับเรา ร่างกายของบุคคลอื่นเราไม่พึงปรารถนา ทรัพย์สินไม่มีความหมายสำหรับเราเราจะตายที่เวลานี้ก็เชิญเราต้องการนิพพาน ถ้าจิตใจของบรรดาในพุทธบริษัทตัดอย่างนี้อารมณ์จิตก็ต้องชื่อว่าเป็นจิตที่สะอาดที่สุด จิตตรงนี้แหละมีความสำคัญนะ สว่างหรือไม่สว่างมันอยู่กันตรงนี้นะ หนึ่งศีลบริสุทธิ์ สองอารมณ์สมาธิทรงตัว สามมีการตัดสินใจเด็ดขาด เห็นว่าร่างกายของเรามันเกิดมาเพื่อตาย เราจะอยู่ไปไม่นานมันก็ตาย ในเมื่อถ้าร่างกายของเราตายนี่เราจะแบกอะไรไปได้บ้าง แบกผัวไปหรือแบกเมียไปแล้วแบกลูกแบกพ่อแบกแม่แบกพี่แบกน้องแบกทรัพย์แบกสินแบกไปได้ไหม เป็นอันเมื่อความตายมาถึงความเป็นสามีภรรยาบิดามารดาลูกหลานเหลนหมด ไม่มีเหลือ ไม่มีใครเข้าไปกับเราเราไปแต่ผู้เดียว และสิ่งที่มันไม่ไปกับเราอีกที่สิ่งที่เราใกล้ชิดที่สุดก็คือร่างกาย ร่างกายที่ว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยความจริงมันไม่ใช่ มันเป็นเปลือกที่อาศัยชั่วคราวเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกข้างในมีอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนในที่สุดความตายเข้ามาถึง เมื่อร่างกายมันตายจิตก็ไม่ได้ตาย ถ้าจิตดีก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์พรหมนิพพาน ถ้าจิตเลวก็ไปสู่ทุคติมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หรือถ้าเกิดเป็นคนก็เป็นคนเลว มีความสำคัญอยู่ที่จิตเราคือจิตจะเรียกที่เรียกว่าทิสมานกาย ดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่ท่านจะทรงสมาธิจิต อันดับแรกให้ใช้ปัญญาพิจารณาร่างกายเสียก่อน ในวิจารพิจารณาความตามความเป็นจริงสิ่งบังคับนั่นคือศีล ศีลนี่ต้องพยายามชำระให้บริสุทธิ์ ตื่นขึ้นมาเช้าจะต้องคิดเสมอว่าศีลห้าข้อมีอะไรบ้างเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ แล้วก็สมาธิจิตมีอะไรอาจารย์ก็สั่งภาวนาว่านะมะพะทะ ควบคู่กับลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนึกว่าพะทะอันนี้เราจะทรงไว้ตามจังหวะของเวลา และจิตที่เราจะไม่ยอมทิ้งก็นั่นก็คือว่า ราคะความรักในระหว่างเพศคือร่างกายของเราก็ดี มันเลวมันสกปรก ร่างกายของบุคคลอื่นก็สกปรก นอกจากสกปรกแล้วมันก็เสื่อมโทรมเต็มไปด้วยความทุกข์มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนในสุดก็ตาย ร่างกายนี้ไม่มีความหมายถ้าเราหลงในร่างกายเราก็จะมีแต่ความทุกข์ ความสุขที่มันจะมีอยู่ได้ก็คือเราไม่มีร่างกายนี้ต่อไป ตามที่พระอินทร์ทรงตรัสในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน ท่านทรงเปล่งวาจาว่าเตสังมูปสโมสุโข ซึ่งแปลเป็นความว่าการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุข นี่หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงนิพพานแล้วขันธ์ห้ากายคือขันธ์ห้าแบบนี้ไม่มีอีก มีแต่สภาวะของนิพพานมีความสุขอย่างยิ่ง เราวันทั้งวัน ให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายนี้ไม่ช้าก็พัง ร่างกายคนอื่นไม่ช้าก็พัง ร่างกายเราร่างกายเขาเต็มไปด้วยความสกปรก เต็มไปด้วยความทุกข์มันทรุดโทรมทุกวันไม่ช้าก็ตาย เมื่อเราทราบว่าเราจะตายเราจะต้องตัดอะไรในสิ่งความชั่วที่มันจะเกิดกับจิตคือหนึ่งราคะความรักในระหว่างวัตถุและบุคคล ที่เรียกว่ารูปสวยจะเป็นรูปคนรูปวัตถุก็ตาม อย่าไปสนใจมันไม่มีอะไรสวยหรอกมันมีแต่ความสกปรก เสียงเพราะผ่านหูแล้วก็หายไป กลิ่นหอมผ่านจมูกแล้วก็หายไป รสอร่อยผ่านปลายลิ้นกับ กลางลิ้นถึงโคนลิ้นก็หายไป แล้วก็สัมผัสระหว่างเพศไอ้สัมผัสนี่นะตัวระยำที่สุด ไม่ได้สร้างความสุขขึ้นมาเลยมันมีแต่ความทุกข์ นั่นอยู่ด้วยกันมันสวยสดงดงามหนุ่มสาวตลอดกาลตลอดสมัย เขาแก่ลงไปทุกวันทุกวันทุกวัน ชาวบ้านเขาแก่ให้เราดูชาวบ้านเขาทุกข์ให้เราดูถ้าเราจำแล้วมันก็ไม่ติดใจเรื่องนี้ แต่ว่ายามปกติอาจจะเลิกไม่ได้แต่ว่าเวลาที่จะเรียนกรรมฐานต้องตัดใจให้มีสภาพเป็นอย่างนี้ให้จิตจะได้สะอาด ในการที่สองอารมณ์ของความโลภอย่าให้มีขึ้น ในขณะที่จิตทรงสมาธิ นึกว่าใครตายแล้วแบกอะไรไปได้บ้าง มีกินมีใช้เท่าที่มีความสามารถจะพึงหาก็พอคำว่าโลภในที่นี้หมายถึงว่าไปโกงเขา แต่หากินด้วยสัมมาชีวะใช้ได้และไม่คดไม่โกงมันรวยเท่าไรก็ใช้ได้ไม่ถือว่าโลภ แต่ว่าได้มาแล้วจงอย่าคิดว่าเรากับมันจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลตลอดสมัย ต้องคิดว่าทรัพย์สมบัติเงินทองที่หาไม่ได้ไม่ช้าเรากับมันต่างคนก็ต่างแยกทางกัน มันไม่ไปก่อนเราเราก็ไปก่อนมัน ตาย มาอารมณ์ของความโกรธความโกรธจะให้มันพึงมี คิดซะว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้นะเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม คนที่ทำไม่ถูกใจคนเป็นคนเลวก็เป็นการสร้างมิตร ถ้าเราจะคิดโกรธคิดว่าหัดประหารก็ไม่มีความจำเป็นแต่คนประเภทนั้นก็มีความทุกข์อยู่ทุกวันไม่ช้ามันก็ตาย อารมณ์แห่งความหลงตัวนี้แล้วก็หลงจิตที่เราจะคิดว่ามนุษย์โลกดีเทวโลกดีพรหมโลกดีจะไม่มีสำหรับเรา เราตัดสินใจว่าร่างกายของเราจะมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มีอีกนั่นที่สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพาน ถ้าเวลาก่อนหลับบรรดาแต่พุทธบริษัทคิดอย่างนี้ แล้วตื่นมาใหม่ๆคิดอย่างนี้ เดินมาเดินไปนึกได้ทำงานอยู่นึกได้ก็คิดไม่คิดไม่ได้ก็แล้วไป ทำอย่างนี้ไม่ช้าอารมณ์มันก็ชิน และเมื่ออารมณ์ชินคืออารมณ์ทรงฌานจิตมันก็สะอาดตลอด ถ้าจิตของท่านสะอาดอภิญญาที่ท่านได้เนี่ยมันจะมีแต่ความแจ่มใสตลอดเวลา และก็จะใช้ได้ทุกเวลาเวลาจะใช้เนี่ยไม่ต้องไปนั่งหลับตาเข้าฌานหรอก นึกอยากจะรู้นึกอยากเห็นอะไรก็รู้ได้ทันทีทันใดถ้าจิตสะอาดแบบนี้ และก็รู้ได้ชัดเจนแจ่มใสมากอันนี้เตือนสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ได้แล้ว ในรายการหนึ่งเวลาที่เจริญสมาธิจิต ท่านสั่งให้กำหนดภาพพระขึ้นมาในอก ความจริงเราไปเที่ยวไหนที่ไหนเราก็ไปได้แล้ว ก็ต้องควบกำลังใจนิดเราเห็นพระพุทธเจ้าเป็นสภาวะอะไร เวลาเริ่มภาวนานึกถึงภาพพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในอกให้มีความแจ่มใส ถ้ามันยังไม่ใสแล้วก็ยังไม่ไปไหน นะครับพอนึกพับก็ใสแจ๋ว ถ้านึกเห็นภาพในอกใสเท่าไหร่ออกไปที่ไหนใสเท่านั้นสว่างเท่านั้นชัดเจนเท่านั้น อันนี้ต้องทำให้เป็นประจำและก็รายการที่ต่อไปสำหรับท่านที่ได้แล้ว ทุกครั้งที่ทำสมาธิจิต ท่านจะไปไหนก็ช่างสิ่งที่มีความสำคัญนั่นก็คือเอาอาทิสมานกายกายที่เราไปที่นิพพาน ไปนั่งอยู่ต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าจะไปวิมานของเราก็ได้ ถ้าไปวิมานของเราถ้าไม่เห็นพระพุทธเจ้านึกถึงท่านท่านก็มาถึง และถ้ามีความขัดข้องอะไรก็ทูลถามพระองค์พระองค์ตรัสมาอย่างไรทำให้ได้เอาชีวิตเข้าแลกอย่างนี้ใช้ได้ ถ้าหากว่าทำได้อย่างนี้ที่คิดว่าคำว่าเสื่อมนะมันไม่มีมีแต่จะดีขึ้น นี่สำหรับคนเก่าและคนใหม่ก็ฟังไปด้วย สำหรับท่านผู้มาใหม่จริงๆที่ยังไม่ได้ให้ปฏิบัติตามนี้ ตอนนี้ไปเขายังงดการสอนและเว้นเวลาไว้ประมาณ10 นาที ในช่วงที่เว้นเวลาประมาณ10 นาทีเนี่ยให้ทุกท่าน ภาวนา เวลาภาวนาไม่จะไปอยากรู้อยากเห็นนะ ภาวนาทำใจสบายๆกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้านึกว่า นะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ เวลาที่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกให้อย่าบังคับลมหายใจและปล่อยลมหายใจเป็นไปตามปกติ คือว่ามันจะให้ใจเบาให้ใจแรงให้ใจสั้นให้ใจยาวก็ช่างของมัน เอาจิตเข้าไปรู้เพื่อให้จิตเป็นสมาธิ เอาจิตเข้าไปรู้ว่านี่เราหายใจเข้า รู้ว่าเราหายใจออกแล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องพอหายใจเข้าก็นึกในวันละมะ หายใจออกแล้วก็พะทะเวลาที่นึกว่านะมะพะทะกำหนดรู้ลมหายใจทำจิตสบายๆเบาๆอย่าทำอารมณ์ให้มันเครียด วิธีฝึกแบบนี้ไม่เหมือนฝึกแบบสุขาวิปัสสโก และก็ไม่เหมือนฝึกแบบกสิณ เป็นแต่แบบฝึกพิเศษเพราะขึ้นโดยวิชาสาม ฉะนั้นเวลาภาวนาขั้นต้นทำจิตสบายๆเบาๆอย่าให้หนักนัก แล้วก็พยายามบังคับจิตอย่าให้มันอยากรู้อย่าให้มันอยากเห็น สิ่งที่ต้องการอยากในเวลานี้ก็คืออยากจะรู้นี่ลมหายใจเข้าหรือ เวลาหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้าแล้วภาวนาว่านะมะ เวลาหายใจออกก็ภาวนาว่าพะทะ รักษากำลังใจไว้แค่ตรงนี้เบาๆแบบสบายๆอย่าให้มันเครียดเกินไป ทีนี้เวลาที่ดึงลมหายใจเข้าใจออกคำภาวนามันก็มีบ้างเป็นของธรรมดา อารมณ์ที่มันพุ่งออกนอกโลกนอกรีดนอกรอยเป็นของธรรมดาอย่าไปกังวลมัน มันอยากจะพุ่งก็เชิญมันพุ่งมันในเมื่อเรารู้ตัวก็ดึงมันเข้ามาใหม่ ทำอย่างนี้เป็นปกติ อันนี้เวลาที่ครูเข้าไปแนะนำท่านตอนนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ครูเข้าไปแนะนำท่านตอนนี้ท่านพักคำภาวนาเสีย พักกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกทำจิตสบายๆฟังคำแนะนำของครู อย่าฟังคำแนะนำนะอย่าฟังแบบนกแก้วนกขุนทองนะ ต้องจิตน้อมไปตามนั้นทันที ถ้าครูสั่งให้ตัดขันธ์ห้าพิจารณาว่าร่างกายเป็นสุขและเป็นทุกข์ ถ้าทุกข์ก็ให้มันรู้ว่าอะไรมันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์จริงๆกิน หิวก็ทุกข์ปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยวก็ทุกข์ป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์ ได้มีความปรารถนาไม่สมหวังมันก็ทุกข์เราต้องรู้จักทุกข์อยู่แล้ว ให้เห็นทุกข์ถ้าครูก็สั่งให้ตัดว่าขันธ์ห้าไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมาย ตายแล้วดูชาวบ้านก็ตายว่าตายแล้วเราก็ต้องทอดทิ้งไป แล้วก็จิตเป็นนึกถึงภาพคนตายเนี่ยมันแบกอะไรไปได้บ้าง ในความทุกข์ก่อนที่เราจะมาที่วัดจะทำงานทำการทุกอย่างนั้นมันทุกข์ทั้งหมด เคยคิดมาเปล่าว่ามันเป็นทุกข์ ให้จิตมันเห็นไปตามสภาพนั้นครูบอกให้ตัดแล้วก็ตัดให้เด็ดขาดว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เราเกิดมามีร่างกายเพราะความโง่ต่อไปนี้ไม่โง่แล้วไม่เอาอีกแล้ว เกิดเป็นคนก็ไม่เอาเกิดเป็นเทวดาก็ไม่เอาเกิดเป็นพรหมไม่เอาเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน โดยต่อไปแต่ครูเขาแนะนำไปฟังแล้วก็คิดตามตัดสินใจไปทันทีอย่างนี้ท่านก็มีผลทันทีทันใด และอารมณ์ก็จะแจ่มใสและต่อจากนี้ไปก็บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าที่สัญญาณบอกเวลาถ้าสัญญาณบอกคลิกจะต้องเลิกนะ นั่นเป็นเวลาที่ครูผู้ฝึกจะเข้าไปแนะนำท่านเริ่มปฏิบัติได้ว่า